ฮะ What will you เอาอะไรลูก หนูจะเอาอะไร หนูจะเอาอะไร เอาอะไรครับ มันออกไม่ได้ ฝนมันตกลูก ฝนมันตก แฉะ ไปไหนล่ะ ข้างนอกฝนมันตกเห็นไหมน่ะ ฝนมันตกลินลินปล่อยปล่อย หนูจะเอาอะไร โอ้จะให้เล่นด้วย โอ้ย มีอะไรให้เล่นอ่ะเนี่ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรลูก คุกกี้เหรอ <laughs> ได้ของกินละ ทำไมอีกล่ะ ก็ของกินอยู่นู่นไง คุกกี้ของลูกอยู่นู่นไง ของ Bobby อ่ะ ทำไมไม่กินล่ะลูก